สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะ เราจะมาทำเมนูอาหารว่างกันนะคะ นั่นคือเกี๊ยวห่อชีสค่ะ ไม่ยุ่งยากแล้วก็เครื่องปรุงก็ไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของเกี๊ยวห่อชีสนะคะ อย่างแรกแผ่นแป้งเกี๊ยวนะคะ แล้วก็เราก็จะมีชีส วันนี้เราใช้มอสซาเรลล่าชีส เพราะว่ามันจะมีความแข็งตัวแล้วเวลาโดนความร้อนเนี่ยมันจะไม่ละลายง่ายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปหั่นอีกทีนึง แล้วก็จะมีแฮมนะคะ วันนี้สับเป็นเหมือนเต๋าเล็กๆๆๆหน่อยนะคะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ คุณผู้ชมเข้าไปดูได้ที่ FoodTravel ดอท ที วี เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะมาห่อตัวเกี๊ยว แป้งเกี๊ยวของเรากันเลยนะคะ ก็เอามานะคะ เราก็จะห่อเป็นลักษณะสามเหลี่ยม ก็มอสซาเรลล่าชีสนะคะ เอามา ถ้ามันรู้สึกว่ามันหนาไปเราก็ หั่นครึ่งได้อีกนะคะ มีหลายแบบให้เลือกคือถ้าชอบชีสเยอะๆก็ใส่หนาๆก็ได้ แล้วก็เอาแฮมวางลงไปนะคะ มีน้ำนะคะ แตะขอบหน่อย แล้วก็ปิด ประกบลงไปนะคะ แล้วก็เอาไปพักไว้ ใช้ผ้าขาวบางอะไรคลุมก็ได้นะคะ เพราะว่าแผ่นเกี๊ยวเราจะได้ไม่ไม่หนีไม่ไม่แข็งแห้ง หรือ คุณผู้ชมอยากให้มันเข้าไปเป็นเนื้อเดียวกับแฮมก็ได้นะคะ ก็คืออีกอย่างหนึ่งคือเอาเอาตัว ได้ได้หลายแบบคือจะใส่ทั้งแผ่นอย่างนั้นก็ได้ หรือว่าจะ ตัดเป็น สี่เหลี่ยมเต๋าอย่างนี้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ ห่อเหมือนกันก็คือ เอานี่ใส่ลงไปพอเวลามันร้อนมันก็จะ ละลายรวมกันนะคะ มัน อย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็เขาเรียกว่าอะไรไม่มีข้อบังคับตายตัว หรืออยากจะห่อเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้ ขอให้ตัวแป้งเกี๊ยวนี่มันติดสนิทดีเวลาทอดมันจะได้ไม่หลุดออกมานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะห่ออย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนทอดกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราห่อตัวเกี๊ยวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะลงทอดเลยนะคะ น้ำมันนี่เราใช้ไฟกลางนะคะ รอให้ร้อนแล้วก็เอาลงทอดเลย นี่ค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่แค่พอสัก สี่ห้าตัว เดี๋ยวจะล้นกระทะเกิน นี่จะไฟแรง แล้วก็กลับด้านนะคะ อันนี้จะไฟแรงไปนิดนึง เอาสักประมาณสีอย่างเงี้ยนะคะ จะออกเป็นเหลืองทองอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวนี้จะเอาขึ้นมา อันนี้จะเข้มเกินไปนะคะ เนี่ยสักประมาณอย่างนี้ เราก็ช้อนขึ้นได้เลยนะคะ แล้วก็ไปสะเด็ดน้ำมัน พักให้แห้ง เดี๋ยวเราจะทอดต่อไปจนหมดนะคะ แล้วเดี๋ยวไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะเราทอดตัวเกี๊ยวห่อชีสเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เอามาใส่จานเสิร์ฟเลยนะคะ ก็สะเด็ดน้ำมันเรียบร้อยนะคะ เนี่ยนะคะ เราก็จิ้มทานเปล่าๆก็ได้ หรือว่าจะเพิ่มรสชาติก็จิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เกี๊ยวห่อชีส สำหรับอัตราส่วนนะคะ คุณผู้ชมดูได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ ที่ FoodTravel ดอท ที วี วันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีค่ะ